ครับวันนี้ก็จัดการ <laughs> ผึ้งโพรงครับผึ้งโพรง ก็ ง่ายๆครับจริงๆแล้วเดี๋ยวผมก็เอาไปใส่อะไร ตะกอนอีกกรองอีกทีนึงครับ แต่ตอนนี้ก็กรองมาหลายชั้นครับผม กำลังหยดยิ่ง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 เลย ครับที่ถ้าเราบีบมันก็สีมันก็จะไม่ใสเนาะมันจะขุ่น แต่แบบนี้มันก็เสียเวลาครับผมแต่มันก็ ทำให้น้ำผึ้งที่เราได้น่ะมีความใส จริงมันก็ไม่เกี่ยวแล้วครับใสสะอาดบางทีเกสรมันปนไปในถ้าเราบีบเกสรปนไปบ้างมันก็ไม่เป็นไรเป็นประโยชน์อยู่แล้วอะเนาะ เพียงแต่บอกว่าบางทีคนเขาอะเขาตัดสินกันแค่สายตาไง มนุษย์ตัดสินจากสายตาอารมณ์และความรู้สึก แต่การตัดสินตรงนั้นมีประโยชน์หรือไม่มีไม่รู้ ฮะแต่ถ้าบีบเนี่ยเขาเรียกเกสรไข่ผึ้งน้ำผึ้งมันติดไปมั่งมันก็จะขุ่นแต่เกสรดอกไม้มันติดไปด้วยไงมันก็ได้ประโยชน์มากกว่า แต่คนก็จะมองว่ามันสกปรกความจริงมันไม่ใช่ เราประโยชน์มันน้อยลงมาหน่อยแบบนี้ผมบอกเลยครับว่าแบบเนี้ยประโยชน์น้อยลงมาหน่อยน้อยกว่าบีบ ครับเพราะว่าบีบแล้วเนี่ยมันอาจจะมีตัวอ่อนบ้างมีอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะมีเขาเรียกอะไรอะ ฝ้าๆอยู่ ไว้ตรงบนน้ำผึ้งเวลาเราใส่ขวดครับมันจะไม่ใสสะอาดคืออะไรที่มันยิ่งใสสะอาดประโยชน์มันก็จะยิ่งน้อยลงไปเท่านั้นเองนะครับ เนาะ แต่มันก็ดูแค่ดูดีกับความรู้สึกของมนุษย์ <laughs> ก็เลือกเอาครับว่าผมก็เลือกทำให้มันที่ดูดี มนุษย์ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้น ประโยชน์มันจะเป็นรองครับอารมณ์ของมนุษย์ ในการตัดสิน มันจะเป็นหลักเพราะฉะนั้นก็ทำให้มันใส อะไรประมาณนี้ครับยิ่งใสเยอะ มันก็จะดูดี ก็ประมาณนี้เองฮะแล้วก็ อันนี้ก็ประมาณ10 โลน่าจะได้อยู่เนาะ ครับ ก็รอให้มันหยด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 ไป คงได้ไม่เท่าไหร่แล้วครับสัก2 ขวด3 ขวดไม่แน่ใจเนาะ ก็ช่างมันนะครับ <laughs> ปล่อยให้มันหยดอยู่อย่างนี้แหละครับ เพราะฉะนั้น ก็อันนี้เป็นน้ำผึ้งโพรงนะครับปี 2564 วันนี้ก็วันสงกรานต์นะพรุ่งนี้สงกรานต์แล้วครับ สงกรานต์ก็เดือน 5แท้ๆครับก็ นี่อันนี้เป็นน้ำผึ้งเดือน 5ก็คือตีเดือน 5ครับ <laughs> ไม่มีฝนนะครับช่วงนี้ไม่มีฝนก็ตีได้ไม่มีความชื้นเก็บไว้ได้นานครับ ช่วงนี้ผึ้งจะ ไม่มีฝนบ้านผมอะเนาะร้อนตับแลบเลย ร้อนตับแลบเลย ก็เก็บได้ครับน้ำผึ้งพวกนี้น้ำผึ้งไม่โดนฝน เนี่ยฮะ ก็ตั้งทิ้งไว้อย่างเงี้ยยังไหลอยู่นะครับจุดๆๆก็ พักหนึ่งคืนนึงแหละครับผมกว่ามันจะได้หมด ก็แขวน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 เอาไว้ครับผม อันนี้ยืนยันว่าเป็นน้ำผึ้งแท้นะครับผมโอเคสวัสดีครับ